สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบรรยากาศเรื่องของเศรษฐกิจการเงินโลกนะครับเมื่อวานนี้นะครับก็เป็นวันที่สำคัญวันหนึ่งนะครับเพราะว่าธนาคารกลางสหรัฐนะครับได้มีการประชุมกันแล้วตัดสินใจนะครับว่าจะมีการลด QE ทำ Taper ก็คือมีการเข้าไปลดการซื้อสินทรัพย์ทางการเงินนั่นคือพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐแล้วก็ Mortgage Backed Security หรือ MBS นะครับ เราจะมาดูรายงานข่าวกันนะครับแล้วมีทิศทางนะของตลาดหุ้นกับทองคำอย่างไรที่กูรูนักวิเคราะห์ต่างชาติบางส่วนนะจะมองว่าอาจจะไม่ใช่เป็นการนะทำ QE หรือลดหรือทำ Taper อย่างแท้จริงนะเดี๋ยวเราจะมาพูดกันนะแต่ขอรายงานข่าวนะจาก สื่อหลักก่อนนะครับทางเฟดนะจะเริ่มต้นการทำ Taper ลดการซื้อพันธบัตรนะในช่วงหลังที่ตามมาของเดือนนี้นะในขณะที่พวกเขาเริ่มต้นที่จะดึงนะการบรรเทาช่วงการระบาดโรคออกนะครับ โดยทาง Federal Reserve นะกล่าวในวันพุธว่าพวกเขาจะเริ่มต้นการทำ Taper สำหรับก้าวย่างของการจัดซื้อทรัพย์สินของพวกเขาในช่วงหลังที่ตามมาของพฤศจิกายนนี้นะครับ บนพื้นฐานรายเดือนการลดลงเราจะเห็น 10,000 ล้านดอลลาร์นะครับที่ลดต่ำลงนะในการเข้าไปซื้อพันธบัตรรัฐบาล แล้วก็ 5,000 ล้านดอลลาร์นะครับใน ที่จะลดลงนะครับใน Mortgage Backed Security นะครับรวมถึงมีมุมมองของทางเฟดที่เปลี่ยนแปลงไปเพียงเล็กน้อยเกี่ยวกับเรื่องของเงินเฟ้อ ข้อความหลังการประชุมยังคงรักษาการใช้คำว่า transitory นะครับแปลว่าชั่วคราวนะเพื่อบรรยายถึงการสูงขึ้นของราคาต่างๆซึ่งกำลังวิ่งสูงไปในรอบ 30 ปีแม้พวกเขาแก้ไขเทอมของอะไรบางอย่างนะด้วยแรงกดดันการพูดว่าถูกคาดการณ์เป็นชั่วคราวทางประธานเจอโรม พาวเวลกล่าวว่าเขาคาดการณ์เงื่อนไขต่างๆนะที่ผลักดันเงินเฟ้อให้ยาวนานต่อไปนะเข้าไปสู่ในปีหน้านะครับ ด้วยสิ่งที่นะครับนะสื่อนะกระแสหลักนะรายงานข่าวว่าเฟดจะลด QE นะครับทำ Taper ลงเนี่ยนะประมาณ 15,000 นะล้านดอลลาร์นะครับต่อเดือนนะก็ทำให้ตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยนะก็สูงขึ้นนะไม่ว่าจะเป็นดาวโจนส์หรือว่า S&P 500นะก็ขยับสูงขึ้นเพราะว่ามันเป็นไปตามการคาดการณ์นะของนักลงทุนนะของนักวิเคราะห์นั่นเองนะ เพราะว่าหลายคนก็เชื่อว่านะ ถ้าเฟดตกลงทำเช่นนี้เนี่ยเป็นการบ่งบอกว่าสภาวะเศรษฐกิจของสหรัฐเนี่ยดีขึ้น ทำให้เฟดเนี่ยกล้าที่จะลด QE ทำ Taper นะเพื่อจะลดความร้อนแรงนะของเงินเฟ้อชั่วคราว transitory ในขณะนี้นั่นเองนะเพราะฉะนั้นข่าวนี้จึงทำให้ตลาดหุ้นเนี่ยตอบสนองที่เป็นบวกนะครับไม่ใช่เพียงแค่ตลาดหุ้นสหรัฐนะครับตลาดทองคำเนี่ยนะก็ตอบสนองที่เป็นบวกนะถึงแม้ในช่วงระยะเวลาสั้นๆเนี่ยดูเหมือนทองคำจะร่วงลงมานะจากประมาณสัก 1,786 ดอลลาร์ต่อออนซ์นะลงมาถึง 1,700 60 ดอลลาร์ต่อออนซ์นะก่อนที่จะดีดตัวกลับไปนะในช่วงท้ายของตลาดนะครับที่ประมาณ 1,776 ดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับ ก็เรียกว่าเป็นไปตามการคาดการณ์เพราะฉะนั้นพวกกองทุนใหญ่ๆเนี่ยนะครับก็เขาเรียกว่าเป็นไปตามนะที่เขาคาดการณ์ก็ไม่มีอะไรที่ มันจะตกแรงหรือว่าร่วงแรงนะแต่ว่าก็ถือว่ามีการแกว่งตัวนะเพราะว่าทองคำก็ปรับระดับจาก 1,786 ดอลลาร์ต่อออนซ์ลงมาถึง 1,760 ดอลลาร์ต่อออนซ์นะก่อนที่จะกลับขึ้นไปนะจากการเก็งกำไรระยะสั้นไปอยู่ที่ 1,776 ดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับในขณะที่ตลาดหุ้นก็ขึ้นด้วย นะเพราะฉะนั้นแสดงว่านักลงทุนเนี่ยคาดการณ์เช่นนี้แต่ก็ยังไม่ชะล่าใจนั่นเองนะทองคำก็ยังดีดตัวกลับขึ้นมาก็แปลว่าเขาต้องรอย่อยข้อมูลติดตามสิ่งที่เฟดจะทำในช่วงตามมานะของปลายพฤศจิกายนนะ64 นี้นะครับว่าหลังจากที่ทำ taper นะประมาณ 15,000 ดอลลาร์นะต่อ 15,000 ดอลลาร์นะครับต่อเดือนนะครับแล้วจะส่งผลอะไรอย่างไรตามมานะว่า มันจะทำให้ตลาดเนี่ยนะจะไปต่อได้ไหมตลาดหุ้นนะครับและทำให้ราคาทองคำเนี่ย นะเป็นอย่างไรนะต้องติดตามดูนะครับ คราวนี้เรามาดูเรื่องของเงินเฟ้อสักนิดหนึ่งนะที่ทางเฟดอ้างอิงนะว่าเป็น transitory นะครับ จริงแท้เป็นอย่างไรนะครับโดยเขามองว่าเงินเฟ้อเนี่ยถูกยกระดับนะสูงขึ้นเนี่ยส่วนมากมาจากเหตุปัจจัยที่สะท้อนออกมา ซึ่งคาดการณ์ว่าเป็นชั่วคราว นะในถ้อยแถลงก็กล่าวว่าความไม่สมดุลของอุปทานและอุปสงค์ นะที่สัมพันธ์นะกับการแพร่ระบาดของโรคและการเปิดตัวขึ้นใหม่ของเศรษฐกิจนะมีส่วนสนับสนุนต่อราคาที่เพิ่มสูงขึ้น นะขนาดใหญ่นะในบางภาคส่วนนั่นเองนะครับ แล้วก็เขายังมองต่อไปนะครับว่าเส้นใต้ของพวกเราเนี่ยคือบรรดาคอขวดนะและการขาดแคลนต่างๆของห่วงโซ่อุปทานจะยังคงมีต่อเข้าไปสู่ในปีหน้าและยกระดับสูงขึ้นนะของเงินเฟ้อเช่นกัน นะครับคุณเจอโรมพาวเวลกล่าวนะครับในขณะที่การจัดหาต่างๆในการแพร่ระบาดโรคบรรดาคอขวดต่างๆในห่วงโซ่อุปทานจะบรรเทาลดน้อยลงและการเติบโตจะขยับสูงขึ้นนะและขณะ ที่สิ่งนั้นเกิดขึ้นเงินเฟ้อก็จะลดลงจากระดับต่างๆนะที่ถูกยกสูงขึ้นของทุกวันนี้นะครับ อันนี้คือสิ่งที่นะทางเฟดมองนะในขณะนี้นะว่าเขาเอาอยู่เศรษฐกิจกำลังฟื้นขึ้นมานะครับติดตามกันต่อไปนะครับแต่ว่าพรุ่งนี้วันศุกร์ฮะก็จะมีชุดข้อมูลใหม่ที่สำคัญที่จะสะท้อนนะถึงเรื่องของการฟื้นตัวเศรษฐกิจสหรัฐนั่นก็คือเรื่องของสถานการณ์การจ้างงาน Non Farm Payroll นะครับจะออกมาในวันพรุ่งนี้นะครับนะก็ติดตามกันนะ5พฤศจิกายนนะอาจจะเป็นช่วงกลางคืนนั่นแหละครับนะข้อมูลออกมาจะเป็นอย่างไรซึ่งจะมีผลนะต่อ ราคาทองคำด้วยนะเพราะฉะนั้นใครคิดว่าราคาทองคำตอนนี้ 1,770 กว่าดอลลาร์ต่อออนซ์เนี่ย นะมันมีสิทธิ์ที่จะขึ้นหรือลงเนี่ยต้องบอกว่าต้องดูข้อมูลพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะครับวันศุกร์ที่ 5 พฤศจิกายนนะครับตัวเลขการจ้างงานในสหรัฐถ้าออกมาดีนะราคาทองคำเนี่ย นะก็อาจจะนะร่วงลงนะแต่ถ้าเกิดว่าตัวเลขการจ้างงานออกมาไม่ดีเหมือนใน 2 เดือนที่แล้วราคาทองคำก็จะดีดตัวสูงขึ้นก็แปลว่าพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งที่เราจะเห็นราคาทองคำนะขยับนะอาจจะทะลุ 1,800 ดอลลาร์ต่อออนซ์ก็ได้หรืออาจจะร่วงต่ำไปกว่านะถึง 1,700 ดอลลาร์ต่อออนซ์ก็ได้นะจากตัวเลขนะครับเรื่องของการจ้างงานนั่นเองแต่ว่าถ้าเรามองแบบนี้ต้องบอกว่าราคาทองคำเนี่ยตลอดนะจากนี้ไปนะที่ผมมองเห็นในเดือนนี้ก็คงอยู่ในกรอบนี้แหละครับประมาณ 1,700 ถึง 1,800 ดอลลาร์ต่อออนซ์ ถ้ามันสามารถทะลุ 1,800 ดอลลาร์ต่อออนซ์เนี่ยมันก็จะไปถูกแนวต้านที่ 1,830 1,840 ดอลลาร์ต่อออนซ์นั่นเองนะหรือว่าถ้ามันร่วงนะ 1,700 มันก็ไม่น่าต่ำกว่า 1,680 ดอลลาร์ต่อออนซ์ซึ่งเป็นเส้น หมีทางเทคนิคนั่นเองนะเพราะฉะนั้นราคาทองคำก็จะแกว่งอยู่ในกรอบนี้นะในช่วงจากนี้ไปนะฮะเดือนนี้นะครับก็ติดตามดูข้อมูลในวันศุกร์นะครับในขณะที่ถ้าเกิดว่าเรามองไปที่ในระยะกลางระยะยาวนะไปในเดือนหน้าไปในปีหน้าเนี่ยต้องบอกว่าต้องดูนะว่าตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยทำนิวไฮครั้งนี้ขึ้นสูงเนี่ยเป็นครั้งสุดท้ายจริงหรือไม่ โดยถ้ามันขึ้นครั้งสุดท้ายจริงเนี่ยนะมันจะเป็นตลาด กระทิงนะเป็นขาสุดท้ายซึ่งกูรูนักวิเคราะห์อย่างคุณเดวิดแฮนเตอร์ก็จะบอกว่ามันจะขึ้นชันที่สุดก็ลองติดตามดูนะครับว่าดาวโจนส์ S&P 500 NASDAQ เนี่ยมันจะขึ้นชันที่สุดหรือเปล่าขึ้นจากนี้ไป 10-20% ภายในไม่กี่เดือน ถ้าเป็นเช่นนั้นเนี่ยนะครับก็แปลว่า sentiment ของตลาดนะความรู้สึกของนักลงทุนเนี่ยอาจจะคิดว่าคล้อยตามในสิ่งที่เฟดพูดหรือไม่นะว่าเนี่ยเอาอยู่นะไอตัวเงินเฟ้อนี้มันเป็นชั่วคราวนะประมาณกลางปีหน้าจะจบไปเฟดเริ่มลด QE ทำ Taper แล้วเศรษฐกิจกำลังกลับมาแล้วนะครับนะแต่ว่าอย่างที่ผมบอกนะครับนะจริงเท็จประการใดนะไอตัวธรรมชาติหรือว่ากฎไตรลักษณ์เนี่ยจะบอกเราเองนะซึ่งผมก็ทำมาเป็นหลาย option เพื่อความไม่ประมาทนั่นเองนะมันมี option ที่ 1 2 ใช่ไหมก็คือมันอาจจะเกิดอะไรขึ้นก็ได้นะครับเพราะว่ามันคือการเล่นเกมสิ่งที่ผมกำลังมองอยู่นี้ก็คือว่ามันเป็นการเล่นเกมแต่ดูเหมือนว่าธนาคารกลางเนี่ยนะจะเล่นเกมนะโดยวิธีการนะทำให้เชื่อว่า นะมันจะข้ามไปในปีหน้า 2022 นะเศรษฐกิจกำลังฟื้นกลับขึ้นมาเงินเฟ้อนี้เป็น transitory นะเป็นชั่วคราวนั่นเองนะเพราะฉะนั้นโอกาส นะครับที่นะมันจะล้นเข้าไปในปีหน้า 2022 มีอยู่นะครับ แต่ all option on the table คือทางเลือกที่เป็นไปได้ไม่ตัดทิ้งเพราะฉะนั้น 1 2นะที่จะเกิดมาในปีนี้ยังมีอยู่ 3 ที่จะเกิดในต้นปีนะยังมีอยู่ แต่สิ่งที่ผมมองก็คือว่าโอกาสนะที่มันถูกบีบอัดของเหตุปัจจัย fundamental technical sentimental ที่พีคที่สุดเนี่ยมันจะอยู่ใน option ที่ 3 4 หรือ 5 นะครับ ซึ่งจะมีโอกาสเป็นไปได้สูงนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อประเมินจากสถานการณ์ปัจจุบันแล้วเนี่ยเพื่อความไม่ประมาทนะ option 1 2 เป็นไปได้อยู่ แต่ 3 4 5 มีโอกาสสูงมากขึ้นในขณะนี้นะครับนะที่จะล้นไปในปีหน้านะว่าจะเกิดไอ้ที่บอกว่า Great Reset อย่างเป็นทางการนะเมื่อมีการบีบอัดของเหตุปัจจัย ส่วน 6 7 ก็มีโอกาสน้อยลงนั่นเองนะครับสำหรับกูรูนักวิเคราะห์นะต่างชาติบางท่านก็มองว่าสิ่งนี้นะที่เฟดทำเนี่ยนะในขณะนี้นะครับอาจจะไม่ใช่เป็นการลด QE ทำ Taper อย่างแท้จริงนะแต่ว่าเราจะไปคุยกันนะในการประชุมรายสัปดาห์นะครับนะเพราะว่าคุยที่นี่อาจจะโดนสัญญาณเหลืองนะครับนะสำหรับท่านที่สนใจก็สามารถเข้ากลุ่ม ArjarnSek นะครับ 5.0 ได้ ซึ่งจะเป็นการพูดคุยกันรายสัปดาห์ในช่วงวันอาทิตย์นะครับในช่วงประมาณบ่าย 2 ถึงบ่าย 3 หรือบ่าย 2 ครึ่งถึง 3 ครึ่งนะครับซึ่งทุกคนสามารถสมัครได้นะไม่มีค่าใช้จ่าย โดยการส่งชื่อนามสกุลจริงอายุอาชีพของท่านเข้ามานะครับในอีเมล address ผมนะครับถ้าท่านส่งเข้ามาใน LINE นะอย่างที่บอกนะครับนะมันต้องใช้อีเมลในการส่งพวก Meeting ID กับ Meeting Password ให้ท่าน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดท่านสมัครเข้ามาในอีเมล address ผมจะสะดวกกว่านะในการสมัครเข้าอีเมลกลุ่มนั่นเองนะครับนะส่งเข้ามาใน ArjarnSeksit@gmail.com นะครับชื่อนามสกุลจริงอาชีพอายุของท่านส่งไม่ครบนะครับไม่ครบผมก็ต้องรบกวนท่านส่งเข้ามาใหม่นะท่านก็สามารถส่งเข้ามาได้นะก็จะเป็นการพูดคุยกันนะในการประชุมนะรายสัปดาห์นะครับก็จะผ่านตัว Whoop Meeting นั่นเองนะครับสำหรับท่านต้องการร่วมสนับสนุนช่องและชุมชนนะครับนะก็สามารถทำได้ตามบัญชีนี้นะครับก็ขอทุกท่านนะครับฟังพิจารณาก่อนค่อยเชื่อนะครับใครชอบฝากไลค์แชร์นะครับสนใจก็สามารถติดตามในช่อง YouTube Channel ArjarnSek นะครับต้องขอขอบคุณในทุกไลค์ทุกแชร์ทุกติดตามและศูนย์ช่อง ArjarnSek เสมอมานะครับก็ขอให้ฟังพิจารณาก่อนแล้วค่อยเชื่อแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ